หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สองพัน หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับผ่อน สองพัน บาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สองพัน บาทตลอดสัญญาครับพรุ่งนี้บัตรประชาชนใบเดียวทำสัญญาได้เลยออกรถได้เลยเจ็ดบาทเท่านั้นฮะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สองพัน บาทตลอดสัญญาครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สองพัน หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับผ่อน สองพัน บาทครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สองพัน บาทตลอดสัญญาครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สองพัน บาทตลอดสัญญาครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สามพัน บาทหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับผ่อนเดือนละ สามพัน ครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อน สามพัน บาทครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพัน บาทตลอดสัญญาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สามพัน บาทครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับมิราจอย่างนี้ผ่อน สามพัน วีออสอย่างนี้ผ่อน สองพัน นะครับอเมร่าผ่อน สามพัน ผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญาหกปีเจ็ดสิบสองงวดนะเอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพออาเวนซ่าผ่อน สี่พัน บาทไปออกรถเจ็ดบาท ดีแม็กผ่อน ห้าพัน พอครับปีสิบหก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับวีโก้แชมป์ผ่อน ห้าพัน ยกสูงตัวยกสูงผ่อน ห้าพัน ตัวเตี้ยผ่อน สี่พัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับมิลาดแอททาดมาร์ทอเมร่าอีโก้คาร์เนี่ยสวิฟพี่มาหาผมเลยพี่มีรถเลือกเป็นร้อยคัน